เสาร์สิบห้ากรกฎาคม สิบหกนาฬิกาครับพิธีอุปสมบทณวัดบางบอน หนึ่งหนึ่งเก้าถนนเอกชัยเขตและแขวงบางบอนครับ อาทิตย์สิบหกกรกฎาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาฉลองเพลพระใหม่ณล็อกโฮมบ้านริมคลองครับ เลขที่สิบแปดซอยเอกชัยหนึ่งหนึ่งเก้าถนนเอกชัยแขวงและเขตบางบอนก็เรียนเชิญญาติมิตรและผู้เคารพถือร่วมในงานดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันประวัติเชิญครับ
อ่ะคุณรัชนีสังคมคุณวิทยาสังคมนะครับจะฉลองค่ายอุ้มกับตองเชียงใหม่ครับวันที่สิบแปดกรกฎาคมมีคอนเสิร์ตมารีหัวหน้าแล้วก็อาจารย์ธนิตไปร่วมแสดงความยินดีด้วยครับวันที่สิบแปดที่เชียงใหม่ กางเกงสีแดงเพชรกัณทัศน์ เอ็มยูเดนครับทีมงานบางหยานเอ็มยูเดนยกทีมมาเลยครับวันนี้บางหยานบางดำกำนันเจเรรองชาติชายโหน่งนาสารรองสมหมายมาลุ้นมาเชียร์อยู่หลังมุมแดงนะครับปริญญาผาลีครับจากนครราชสีมาห้าสิบห้าครั้งชนะสามสิบเก้าแพ้สิบห้าเสมอหนึ่งวัยสิบเจ็ดปีครับ น้ำเงินก็คือณรงค์น้อยลูกมะขามหวานณรงค์วุฒิแก้วงามครับจากโคราชเช่นเดียวกันครับดาร์บี้แมตช์แห่งภาคอีสานนะครับคู่นี้ห้า หกสิบห้าครั้งครับชนะสี่สิบสี่แพ้ยี่สิบเอ็ดวัยยี่สิบเอ็ดปีลูกศิษย์ของเบี้ยวมะขามหวานคุณสมิงขาวคุณประสิทธิ์รออยู่เรียนเชิญครับ
มาเริ่มยกหนึ่งคู่เอกวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรกัณทัศน์เอ็มยูเดนน้ำเงินณรงค์น้อยลูกมะขามหวานสู่รายการมวยในศึกบาราจารในวันที่สามราชดำเนินนะครับผู้การประจวบเปาอินทีมงานเพียบ สมัยบางกะปินี่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนี่เดินด้วยรอยยิ้มแล้วก็สุนทรอู่ทองแล้วก็มีหลายๆคนนะครับคุณป๊อกมหาชัยแว่นแล้วก็แว่นเมืองการ แล้วก็โดยเฉพาะสมบัติรัตโนนี่สนับสนุนเต็มที่เลยอยู่ที่นู้น อุบลม่วงสามสิบเหล่าเสือกุ้ง ทางสุมนะ ก็ในวันที่สามราชดำเนินบางระจันก็คู่เอกก็มียอดกฤษดายุทธชลบุรีกับลำน้ำมูลเล็กศักดิ์ชัยโชติแล้วก็มีต่วนเป๋สอสมหมายกับสมิงหยกลูกหมีชุมพรเมืองฟ้าเล็กปอเพชรศิริกับนพเก้าสิทธิ์เจพินสู่รายการในศึกดาวรุ่งสอเรืองสวัสดิ์กาววิชาญน้อยในวันที่สี่สนามมวยราวัยเตเดียมภูเก็ตโดยเสียคืบราวัยนะครับสี่มนุษย์จะต่อยกับนาวีเจพาวเวอร์ลุปภูเก็ตแล้วก็ทะเลโหดไทเกอร์มวยไทยกับหลังสวนจิ๋ววอวิสุทธิ์ มวยทั้งหมดมีสิบคู่มนบ้านทุ่งแจ้งแล้วก็วันที่เจ็ด เยาวชนต้านต้นกล้าการกุศลนะครับรวมใจเพื่อนที่ไปได้หาดใหญ่สนามศูนย์ฝึกมวยไทยนานาชาติ นี่ หาดใหญ่สงขลา มีฉลามเพชรจะชกกับยุทธชัยมีวิษณุชัยกับสิริโชคแล้วก็นนทชัยกับยิ้มสยามนะครับ
เอาละครับตามต่อนะครับ ตามต่อคู่ไฮไลท์คู่เอกนำรายการศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ แดงนั้นเพชรกัณทัศน์เอ็มยูเดนนะครับนักมวยจากอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ว่าไปซ้อมอยู่นู่นแหละครับที่ใต้แหละครับ เอ็มยูเดนอยู่ที่กระบี่ครับ มีบางหยานเอ็มยูเดนก็เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะณรงค์น้อยลูกมะขามหวานหรือว่าเอกเดชอ้าวโดนบิดล้มลงไปแล้วครับทางด้านของเพชรกัณทัศน์ ณรงค์น้อยลูกมะขามหวานหรือว่าเอกเดชนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีจากด่านขุนทดนครราชสีมาดาบี้แมตช์ดาบี้แมตช์โคราชนะครับหมดยกที่หนึ่งพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
กาแฟสำเร็จรูปตราคอฟฟี่ฟาร์มมีวางขายทั่วไป ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก สาม หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ และยาหม่องตราเสือกับทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกต่อไปนะครับอาจารย์ไพบูลย์บุญแทนแล้วครับขอเชิญชมมวยกลางแปลงนะครับชมฟรีครับวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับเวทีมวยชั่วคราววัดเกาะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับทีมนักมวยไทยยกทีมปะทะกับนักมวยตุรกีนะครับชิงถ้วยเกียรติยศจากคุณสมคิดสังทอง แล้วก็ชมรมมวยไทยอ่างทองนะครับซึ่งสนับสนุนโดยนายกอุดม แห่งอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ชมฟรีนะครับมวยกลางแปลงครับเวทีมวยชั่วคราววัดเกาะอำเภออ่างทองจังหวัดอ่างทองครับทีมนักมวยไทยยกทีมปะทะนักชกจากตุรกีครับ
อ่ามายกสอง คู่เอกวันนี้นะครับ ฝ่ายแดงเพชรกัณทัศน์ น้ำเงินณรงค์น้อย
มาแล้วนะครับสจเล็กเมืองนนท์ครับ มาให้กำลังใจนักชกในสังกัดซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเวทีเป็นคู่ที่สี่ครับ เพชรสุพรรณกับทางด้านของเรนโบว์วันนี้มวยจากค่ายมวยอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่ขึ้นเวทีกันเยอะเลยครับมาบนเวทีตามต่อครับแดงเพชรกันทัศน์ น้ำเงินณรงค์น้อย พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์กับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ต่อพิกัดกันหนึ่งปอนด์นะครับ เพชรกันทัศน์ได้รับการต่อน้ำหนักจากณรงค์น้อยหรือว่าเอกเดชหนึ่งปอนด์ครับวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบสี่
แม่โตเร็วมากเลยเพชรกันทัศน์ โครงสร้างรูปร่าง ใช้ได้เลยอ่ะแต่ว่าต้องดูความแกร่งโอ้โหศอกของ น้ำเงินณรงค์น้อยลูกมะขามหวานเบี้ยวไม่ต้องห่วงเลยทำมวยแกสู้ทุกตัว ประกบตัวไหนแกก็เอาหมดอ่ะขอให้นักมวยได้ต่อยอ้าว
นั่นแหละครับเอาละครับมัดโอ้โหเอกเดช กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนั่นแหละครับอวยพรเขียวกุ้งครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านอัศดาวุฒิพิลาวันโรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ
อ่า ไม่ต้องห่วงเลย คุณหมอนี่ของ โรงโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับก็นายแพทย์มาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็คุณหมอสรวุฒินี่เรื่องกระดูกข้อนี่นึกถึงเลยวิชัยเวชนะครับ อ้อมน้อย อย่าหลงไม่ได้นะณรงค์น้อยห้ามหลงนะห้ามหลงนะอ่าทีมเยอะทีมเยอะเบี้ยวนำทีม
นั่นแหละครับเพชรกันทัศน์เอ็มยูเดนครับ ในสังกัดของบางหยานต้องบอกว่าสี่ฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะน็อกยกสี่หนึ่งปัตตภี ชนะกองไกลแก้วสำริดชนะวันมีชัยชอพัชรพลชนะดากี้สจเล็กเมืองนนท์ในขณะที่ทางด้านของณรงค์น้อยหรือว่าเอกเดช สี่ฟอร์มหลังชนะสองแพ้สองครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตามต่อนะครับ
กวางลุงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมตราช้างในหกเหลี่ยมและรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวนวดข้าวอีเซกิพลังล้นทนทุกงานโดยบริษัทอีเซกิเซลจำกัด ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกนี้นะครับ ร้านลั่นฟ้าข้าวมันไก่เบตงนะครับถนนมหันนบใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับอาหารแนะนำครับข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูอบ ก็เปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาของทุกวันนะครับเว้นวันจันทร์นะครับรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยครับสนใจติดต่อโทร ศูนย์ สอง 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 สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด นะครับ ข้าวมันไก่ลั่นฟ้าครับลั่นฟ้าข้าวมันไก่เบตงครับ ก็ไปรับประทานกันได้
มาสู้กันยกสาม เพชรกันทัดแดง น้ำเงินณรงค์น้อย ณรงค์น้อยต้องทะเลาะแล้วนะครับเพราะว่าสั้นกว่าแข็งแรง อ้าวโดนเออตัว ดีกรรมการอวยพรโอ้ย แม่ ช็อตนี้ใช้ได้เลยกรรมการอวยพร นี่ขวางทันอย่างนั้นเดี๋ยวโดนของแถมแน่เพชรกันทัด ในสามยกนะครับเมล็ดแตงโมนี่รับเลยสองหมื่น อ้าวแอนตาซินเหมือนเดิมการคอคอรอศอกกลับแต่เข็มละห้าร้อย ในห้างวินัยวิระภุชงนี่ อัพอัพยกอัพโอ้โหเอาอีกแล้ว สึกจะเข่าอ่อนไปนิดนะครับเพชรกันทัดอ้าวซ้ายของณรงค์น้อย
นั่นแหละครับประสบการณ์ความเก่านะครับ ทางด้านของณรงค์น้อยหรือว่าเอกเดชยี่สิบเอ็ดปีครับด่านขุนทดนครราชสีมาเพชรกันทัศน์เนี่ยสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะครับรุ่นหลังนะครับจักราชนครราชสีมาเช่นเดียวกันเก่งเล็กเก่งใหญ่แต่ว่าเพชรกันทัศน์น่าสนใจตรงที่สถิติ สี่ไฟที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับต้องบอกว่าสดเหลือหลาย ตั้งแต่ย้ายค่ายไปซ้อมที่ เอ็ม ยู เดนนะครับย้ายค่ายย้ายสังกัดไปอยู่กับ เอ็ม ยู เดนยังไม่แพ้ใครเลยครับต้องดูว่าวันนี้เจอด่านอันตรายอย่างทางด้านของณรงค์น้อยแล้วครับ
เบี้ยวมา
เพื่อนร่วมค่ายของพลกิจสิบแสนอยู่ที่เดียวกันหมดนักมวยดังๆอยู่ที่นั่นหมดนะครับค้างคาวแดงอย่างเนี้ย
โชคกันยากเหมือนกันนะซ้ายเจอซ้าย อ้าวนรงค์น้อยสั้นกว่าต้องมีหมัดมีศอกในคีบอ้าวกระทุ้งไปทีนึงเอาเสียบมาเอ๊ะอ้าวนรงค์น้อยแทงมาสองดอก เพชรกันทัศน์เอาไปติดมุมอยู่กรรมการอวยพรแก่แยก จำง่ายผิวน้ำเงินเข้มกว่าฝ่ายแดงขาวอ้าวโอ้ขวาของเพชรกันทัศน์ ซ้ายเจอซ้ายนะครับชกกันยากเหมือนกัน
ต้องบอกว่าใจถึงมากครับทางด้านของณรงค์น้อยนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ก้าวขาแล้วก็กระแทกหมัดขวานำแหละครับแล้วก็รอจังหวะออกแข้งซ้ายแต่ว่าระวังดีๆนะครับระวังสวนครับ หมดยกครับหมดยกเร้าใจแล้วครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
หนึ่งจากประเทศอินเดียครับคิดถึงคุณภาพคิดถึง Power Tech สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อที่ศูนย์สองท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกนี้นะครับร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสายห้าต้นตำรับปลาช่อนลุยสวนปลาช่อนทอดสมุนไพรกระเทียมโทนกบทอดน้ำปลานะครับก็ ชมมวยเสร็จก็ไปรับประทานกันได้ครับร้านอาหารครัวแม่แช่มพุทธมณฑลสายห้าครับเอาละครับตามต่อบนเวทียกที่สี่ครับ
ยกสี่แม่แกโหนโหนเลยอ่ะ ณรงค์น้อยแก ต้องรีบรีบลุย ดับเครื่องชนเอาเพชรออกซ้ายไปทีณรงค์น้อยนายคีบแล้วเพชรกันทัดเพชรกันทัด เพชรกันทัดณรงค์น้อยณรงค์น้อยแม่แกดูดูดูเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเอาแทงมาเพชรกันทัดเพชรกันทัดแทงอีก
อ้าวอะไรครับอ่า ต่อในเด้งตีแล้วโหนเชือกครับ อ่า เอาละครับ กรรมการนั้นเตือนแล้วก็เตือนทางด้านของณรงค์น้อยอ้าว สู้เข่าแล้วครับ ทะเลาะด้วยครับ อ่า ณรงค์น้อยขวางหน้าดันแทงครับโอ้โห
เพชรกันทัดตั้งหลักไว้เอาเสียบมาณรงค์น้อยณรงค์น้อยเอาออกมาแม่ลูกนี้ดีว่าเพชรกันทัดล้มไปด้วยนะ โอ้ทำไมล้มไปด้วยนี่ ยุ่งยุ่งเอาเดินอีกณรงค์น้อยต้องเดินอย่างเดียวหลุดเอาเด้งมาเชือกไม่ได้เชือกไม่เอาเอาแทง แม่ก็ตั้งกำแพงไว้เสร็จเลยนะครับเพชรกันทัด
นั่นแหละครับต้องบอกว่านิ่งมากนะครับ รุ่นหลังแล้วครับรุ่นหลังครับคลื่นลูกใหม่เพชรกันทัดเอ็มยูเดนครับ ได้รับการต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์เอาละครับต่อยหมัดตามลำตัว วงในขวางหน้าไว้เพชรกันทัด โอ้โห ต้องบอกว่าจะทำสถิติไม่แพ้ใครไฟที่ห้าได้หรือไม่
ตั้งรับตั้งหลักวัดแทงอีกดอกนึงแม่ณรงค์น้อย วันนี้ยังปั้มไม่ถนัดเลยทีเดียว อ่าโดนอีกแล้ว แม่เพชรนี่นี่นี่เชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเชือกไม่เอาเชือกไม่ได้ แกก็กดดันเลยนะครับณรงค์น้อยเพราะว่าแกแกแกต้องเข้าใกล้เชือกตลอดอ่ะ เพชรกันทัดแกขวางไว้เอาเสียบไปอีกดอกนึง
กรรมการสั่งหยุดแล้วก็แยกออกมากลางเวทีครับในช่วงท้ายๆแล้วครับ ของยกที่สี่ณรงค์น้อยฮุกขวาแต่ว่าเนี่ยครับเจอเข่าสวนแล้วครับ ก็ได้ รัดล่างกรรมการสั่งหยุดครับกลางเวทีครั้งหนึ่ง จับมือชกอวยพร ต่อยหมัดตัดลำตัวเอาละครับกาดสูงสูงไม่แลกไม่ปะทะด้วยนะครับ ดักด้วยเข่าครับทางด้านของเพชรกันทัด โอ้โห
แกชกแบบไม่เหนื่อยอ่ะตั้งตั้งหลักตั้งรับหมดยกสี่ครับ
วางจำหน่ายแล้วนะครับนั่นก็คือเมล็ดฟักทอง เอ็ม สิบหก ครับ เมล็ดฟักทอง เอ็ม สิบหก กรอบหอมมันนะครับวางจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปและห้างแบ็คโครทุกแห่งใกล้บ้านท่านศึก จ้าวมวยไทยครับ
อ้าวมาเหลือสามนาทีสุดท้ายนะครับณรงค์น้อยน้ำเงินนะ สี่ยกนี้ยังยังเข้าไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าแล้วไปคว้าเชือกด้วยโดนเตือนลูกนั้นเนี่ย ราคาก็ส่งไปใหญ่เลยนะครับ
ตามต่อนะครับ สามนาทีสุดท้ายเฮือกสุดท้ายแล้วครับ ดูว่าทางด้านของณรงค์น้อย นักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากด่านขุนทดจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่เอาละครับต่อยหมัดแล้วก็สับศอกแล้วครับดันออกไปต่อยหมัดหนึ่งสองติดบล็อกติดการครับการสูงสูงไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับ เพชรกันทัศน์เอ็มยูเดน อวยพรเกียวกุ้งสั่งหยุดแล้วก็แยกออกมากลางเวทีเอาละครับกลางเวทีการสูงสูงเลยครับการแน่นเลยครับ
เวลา เวลานี้มีอย่างเดียวหมัดกระศอกอย่างอื่นไม่ไม่ทันแล้ว ต้องต้องต้องใช้มอเตอร์ไซค์กวดแล้วนะครับน้ำเงินณรงค์น้อย เพราะว่ามีหมัดกระศอกอย่างเดียว รายการของทนายต่อยในวันที่สิบสี่ลุมพินีนะครับ ก็มีเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยกับเจ้าเสือใหญ่สอเดชะพันธ์แล้วก็เพชรนครตองเพชรตะวันกับพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ต
เอาละครับต้องดูว่า จะมีทีเด็ด จะมีไม้เด็ด ถอยออกมาให้เห็นหรือไม่นั่นแหละครับ ตั้งแขนไว้ล็อกแขนแล้วครับเอาละครับอย่างนี้อ่าค่อยหายใจทั่วท้องหน่อยครับ เป็นโอกาสของณรงค์น้อยอีกครั้งหนึ่ง ตรงไหนครับลำตัวแล้วก็สลับใบหน้า ใบหน้านั้นต่อยขึ้นไปนี่ติดบล็อกติดการ์ดหมดแล้วนะครับต่อยลำตัวต่อยได้ต่อยไปครับ อ่า
เวลานี้ก็ออกสตาร์ทแล้วก็ไปม้วนเดียวเลยอ่ะตอนนี้เพชรกันทัศน์ชนะมาสี่ไฟรวดแล้วนะ ถ้าบอกว่าไฟนี้ได้รับการชูมือก็ไฟที่ห้า
ครับเป็นดาวโรจน์อีกดวงหนึ่งที่น่าจับตามองแล้วครับวัยแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอาแล้วครับขวางหน้าดักแทงเอาไว้ เพชรกันทัศน์ ซ้อมอยู่ที่เดียวกับทางด้านของมนขาวแล้วก็นักมวยดังๆของค่าย เอ็มยูเดนอีกหลายคนแล้วครับ ค่ายมวยชื่อดังอีกค่ายหนึ่งของวงการมวยภาคใต้ครับ เอ็มยูเดน มีบางหยาน เอ็มยูเดนแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ
อ่าบางหยานบางหยานแกก็ลุ้นนะลุ้นปิดปิดหมัดด้วยปิดหมัดของณรงค์น้อยด้วยนะบางหยานน่ะ
เอาละครับโค้งสุดท้ายแล้วครับเฮือกสุดท้ายครับน่าจะเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วครับของณรงค์น้อยครับ ได้หรือไม่ได้เล็งแล้วครับมัดมัดขวาตัดลำตัวโอ้โหแต่ว่าเจอขวาคอล็อกแขนเอาไว้แล้วครับอ้าวอ้าว อ้าว ทีไป ไม่เสี่ยงนะครับไม่แลกไม่ปะทะเนี่ยครับ เจอศอก
โอ้โหยังยังยังอันตรายเหมือนกันนะอันตรายเหมือนกันนะ อย่านะอย่าล้อเล่นนะ เอาอย่าล้อเล่นนะสิ่งมนุษย์กับกูปีที่นี่มาทีนึงแล้วนะ สองร้อยต่อหนึ่งนะครับ ก็กูปีนี่ต่อทีเดียวหมดยกสุดท้าย
เอาละครับอย่างนี้ของจริงครับหายใจทั่วท้องหน่อยครับนั่นแหละครับสปิริต ของนักมวยบนเวทีครับ มาแล้วครับคะแนนแรกอัศราวุธพิลาวันครับมาที่ โรจนวัฒน์สมศรี หรือว่าออสลูกชายคนโตนะครับปิดท้ายที่ธันวุฒิ รังรองอนุสรณ์ครับแล้วก็ไปที่ทางด้านของ เพชรกัณทัศน์ เอ็มยูเดนนะครับเพชรกัณทัศน์ เอ็มยูเดนครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับได้รับการชูมือเป็นการชนะไฟที่ห้าติดต่อกันครับของนักชกดาวรุ่งรายนี้แหละครับ นั่นแหละครับ